ปะเรา MasterChef คือรายการแข่งขันทำอาหารเพื่อค้นหาสุดยอดเชฟชื่อดัง มีแฟรนไชส์กระจายไปทั่วโลก เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะ ว่าเบื้องหลังของ MasterChef รายการดังเนี่ย มันจะมีอะไรกันมั่ง งั้นวันนี้ SPY Channel จะพาไปเสาะแสะแกะเผือกเรื่องราวเกี่ยวกับ แปด เบื้องหลังความลับของ MasterChef ที่คุณยังไม่รู้มาก่อน จะมีเรื่องไหนที่มันลับกันมั่ง ไปดูกันเลย ความลับที่ แปด MasterChef Originals สำหรับรายการ MasterChef ประเทศไทยออกอากาศครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่รายการ Original MasterChef จริงๆ มาจาก ยู เค โดยมีรายการที่ชื่อว่า MasterChef ยู เค ซึ่งเป็นต้นฉบับ Original ของ MasterChef ในหลายๆประเทศ คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่า MasterChef เนี่ยออกอากาศมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เรียกได้ว่ามีอายุราวๆ สามสิบ กว่าปีเข้าแล้วแหละ โดยรายการนี้ก็ปรับปรุงเนื้อหามาให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีฉายกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ความลับที่ เจ็ด MasterChef มีกี่ประเทศกันแน่ หลายๆคนก็น่าจะสงสัยว่าจริงๆแล้วรายการ MasterChef เนี่ยมันมีประเทศไหนมั่งที่ซื้อลิขสิทธิ์และเอาไปทำใหม่ในประเทศของตัวเอง วันนี้ เอส พี วาย จะพาไปดูกัน โดยปัจจุบันเนี่ย MasterChef ทั่วโลกก็มีบางประเทศที่หยุดฉายไป และบางประเทศก็ยังฉายอยู่ ได้แก่ หนึ่ง MasterChef Arab World สอง MasterChef Albania สาม MasterChef Algeria สี่ MasterChef Argentina ห้า MasterChef Australia หก MasterChef Belgium เจ็ด MasterChef Brazil แปด MasterChef Bulgaria เก้า MasterChef Khmer ที่ประเทศกัมพูชา สิบ MasterChef Canada สิบเอ็ด MasterChef Chile สิบสอง MasterChef China สิบสาม MasterChef Colombia สิบสี่ MasterChef Costa Rica สิบห้า MasterChef Croatia สิบหก MasterChef Czech Republic สิบเจ็ด MasterChef Slovakia สิบแปด MasterChef Denmark สิบเก้า MasterChef Dominican Republic ยี่สิบ MasterChef Ecuador ยี่สิบเอ็ด MasterChef Finland ยี่สิบสอง MasterChef France ยี่สิบสาม MasterChef Georgia ยี่สิบสี่ MasterChef Germany ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก MasterChef Greece และ MasterChef Cyprus ยี่สิบเจ็ด MasterChef Hungary ยี่สิบแปด MasterChef Iceland ยี่สิบเก้า MasterChef India สามสิบ MasterChef Indonesia สามสิบเอ็ด MasterChef Ireland สามสิบสอง MasterChef Israel สามสิบสาม MasterChef Italy สามสิบสี่ MasterChef Jordan สามสิบห้า MasterChef Malaysia สามสิบหก MasterChef Mexico สามสิบเจ็ด MasterChef Morocco สามสิบแปด MasterChef Myanmar สามสิบเก้า MasterChef Netherlands สี่สิบ MasterChef New Zealand สี่สิบเอ็ด MasterChef Norway สี่สิบสอง MasterChef Pakistan สี่สิบสาม MasterChef Panama สี่สิบสี่ MasterChef Paraguay สี่สิบห้า MasterChef Peru สี่สิบหก MasterChef Philippines สี่สิบเจ็ด MasterChef Poland สี่สิบแปด MasterChef Portugal สี่สิบเก้า MasterChef Romania ห้าสิบ MasterChef Russia ห้าสิบเอ็ด MasterChef Saudi Arabia ห้าสิบสอง MasterChef Singapore ห้าสิบสาม MasterChef Slovakia ห้าสิบสี่ MasterChef Slovenia ห้าสิบห้า MasterChef South Africa ห้าสิบหก MasterChef South Korea ห้าสิบเจ็ด MasterChef Spain ห้าสิบแปด MasterChef Sweden ห้าสิบเก้า MasterChef Thailand หกสิบ MasterChef Turkey หกสิบเอ็ด MasterChef Ukraine หกสิบสอง MasterChef United Kingdom หกสิบสาม MasterChef United States หกสิบสี่ MasterChef Uruguay หกสิบห้า MasterChef เวียดนาม และ หกสิบหก MasterChef ยู เอ อี United Arab Emirates หก การลงแข่งขัน MasterChef มีข้อห้ามอะไรมั่ง เรียกได้ว่าในการแข่งขัน MasterChef เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรพิเศษ แต่ในการถ่ายทำ MasterChef นั้นจะต้องอัดเทปไว้ล่วงหน้าก่อนฉายจริง ก่อนเข้าร่วมแข่งขัน ผู้เข้าร่วมแข่งขันรายการ MasterChef ทุกคนเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญารับรองว่าจะไม่ปริปากสปอยเนื้อหาเด็ดขาดว่าใครชนะใครนั่นนะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้กันเองอยู่แล้วว่าเขาจะตกรอบ หรือใครจะชนะ แต่ห้ามบอกคนนอกเด็ดขาด ห้า เมนู MasterChef เนี่ยต้องคิดค้นเองทุกเมนูหรือเปล่า และนี่ก็คือประสบการณ์จากอดีตผู้ชนะ MasterChef ยู เค เผยว่าจริงๆแล้วทางรายการก็ไม่ได้มีกฎห้ามนำสูตรอาหารของเชฟคนอื่นเข้ามา แต่เชฟทุกคนที่เข้าร่วมแข่งขันรายการจะต้องพิสูจน์ฝีมือของตัวเอง และต้องโชว์ skill การทำอาหารของตัวเอง ว่าตัวเองรู้วัตถุดิบ รู้เมนูอาหารของตัวเองที่ทำมาหรือเปล่ามากกว่า สี่ แล้วเมนูที่กรรมการชิมเสร็จมันจะลงเอยยังไง หลังจากที่คณะกรรมการตรวจสอบและชิมรสชาติอาหารของผู้เข้าแข่งขันเรียบร้อย อาหารที่เหลือจะไม่ได้ถูกทิ้งอย่างน่าเสียดาย ว่ากันว่าหลังจากเสียงคัด ทีมงานก็จะตรูกันเข้ามาชิมอาหารของผู้เข้าแข่งขัน และยังมีคนกล่าวว่าทีมงานบางคนถึงกับพกช้อนติดตัวเอาไว้ชิมอาหารโดยเฉพาะ และคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะ ว่ากรรมการเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้ชิมอาหารปรุงสดใหม่ร้อนๆจากเตานะนะ เพราะว่ากว่าจะถ่ายทำอาหารได้ อาหารก็เย็นไปหมด แน่นอนว่าสีหน้าเมนูของอาหาร ในภาพที่เราเห็นกับภาพที่กรรมการชิมมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะ เรียกได้ว่ากว่าจะได้กินคือต้องใช้เวลาถ่ายทำอาหารจานนั้น นานพอสมควรเลยแหละ สาม ผู้ชนะรายการ MasterChef สุดท้ายเขาไปทำอะไรกัน เรียกได้ว่าหลังจากจบรายการผู้ชนะและผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพที่ตัวเองชอบ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชนะเลิศ MasterChef ยู เค ในปี สองพันห้า ตอนนี้เธอก็เป็นเชฟชื่อดัง และกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าแข่งขันก็เดินสายทำงานสายเชฟ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับไปทำงานอาชีพเดิมของตนเองนั่นเอง สอง ผู้ชนะแข่งขันจะได้อะไรบ้าง แน่นอนว่ารายการแข่งขัน MasterChef เนี่ย สิ่งแรกที่ผู้ชนะจะได้นั่นก็คือ MasterChef Trophy หรือรางวัลแห่งความชัยชนะเพื่อการันตีว่าฉันนี่แหละคือผู้ชนะ Number one ในรายการนี้ซีซั่นนี้ฮะนะ นอกจากนี้ก็ยังจะได้ตีพิมพ์หนังสือทำอาหาร เป็นผู้คิดค้นเมนูใหม่ๆ และสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือสำหรับ MasterChef Thailand ผู้เข้าแข่งขันก็จะได้รับเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาท แต่สำหรับ MasterChef ต้นตำรับอย่าง ยู เค ก็มีเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ปอนด์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆที่ หกล้านสามแสนบาทนั่นเอง หนึ่ง MasterChef Thailand ใช้กล้องถ่ายทำเยอะมากๆ คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่า MasterChef Thailand ของเราเนี่ยใช้กล้องถ่ายทำหนึ่ง station หรือหนึ่งโต๊ะทำอาหารของผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะมีกล้องจับกว่า เก้า ตัว คอยจับความเคลื่อนไหวรอบทิศทางของผู้เข้าแข่งขัน รวมถึงยังต้องถ่ายอาหารวัตถุดิบต่างๆนานา เรียกได้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของผู้เข้าแข่งขันและอาหารอยู่ในสายตาของกล้องทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ แม่เรียกได้ว่ามันจะกดดันสักแค่ไหน ถ้ากล้องประมาณ เก้า ตัว มาจับคุณตอนคุณทำอาหาร เรียกได้ว่าทำอาหารแข่งขันมันก็จะตายอยู่แล้วถูกแม่ นี่ยังจะต้องถูกกดดันจากกล้องอีกนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าผู้เข้าแข่งขัน MasterChef เนี่ยสุดจริงๆ และก่อนจากกันไปเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนกัน อย่าลืมแฮชแท็กทีมของตัวเองด้วยล่ะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยล่ะว่า MasterChef มันโหดแค่ไหน และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ